ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าลิงก์ครับ กับสอนวิธีการดาวน์โหลด Discord นะครับทุกคน ถ้าใครอยากโหลด Discord เดี๋ยวผมจะสอนนะครับทุกคน ให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store นะครับทุกคน แล้วให้ทุกคนพิมพ์ว่า Discord นะครับทุกคน มันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับทุกคน ให้ทุกคนดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดเปิดครับ พอทุกคนเข้าแล้วทุกคนก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมครับทุกคน แล้วให้ทุกคนไปเข้าที่คลิปแจกลิงก์ Discord นะครับทุกคน ให้กดไปที่รูปสามเหลี่ยมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ให้กดที่รูปสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ผมลบก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะลบแป๊บนึงนะครับทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่รูปสามเหลี่ยมอันนี้ครับทุกคน ที่ผมวงเป็นรูปสีแดงครับ เพราะกดไปที่นั่นนะครับ กดไปที่ ลิงก์ Discord นะครับที่ผมเขียนไว้ กดไปที่เว็บลิงก์สีน้ำเงินนะครับ แล้วมันจะมีขึ้นคำว่า Easy Shop มันเป็นนั่นแหละ นั่นนี่คือลิงก์ของผมนะที่ผมให้ แล้วให้ทุกคนกดไปที่ตอบรับการชวน ตอบรับการเชิญชวนนะครับทุกคน แล้วให้มันรอ แล้วก็ตอบรับเหมือน แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ แล้วทุกคนก็จะได้เข้ามาในดิสผมนะครับทุกคน นี่ครับ ถ้าใครเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะให้ยศนะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย